มาฮอดขัวแคนพี่น้องกันเนาะ จากหมู่บ้านไปหาหมู่บ้าน พี่น้องเอ้ย ยึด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 อยู่ ขัวแคนจากหมู่บ้านไปหาหมู่บ้านพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดแบบนี้พอดีลมรถมอเตอร์ไซค์เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ สีมาเลยพุ่น
ถ้าเบิ่งรถไถมา
แม่นบ่ รถไถมานี่บ่ ขัวหมู่บ้าน หาหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย รถไถเด้อ นี่
ขัวอู่พี่น้องเลยเนาะ
ขัวอู่ยึดๆ มาเนาะ
รถไถแก่เสามาจักน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ
เป็นโตนอยู่จ้ะ แค่สายสลิงมัดเมี้ยนซื่อเนาะ รถไถแก่มา เป็นยึดๆ ยึดๆ ยึดๆ ทางหมู่บ้านเพิ่นข้ามหากันนะ โอ้ รับน้ำหนักได้เด้อเนาะ ไทย พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เอาข้ามมานี่กะได้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก่อนพี่น้อง โอ้ รถไถเพิ่นข้ามมา ไปพี่น้องไป ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ได้ข้ามขัวตัวนี้มาก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันพี่น้องเอ้ย
ขอขอบใจเพิ่นแน่เนาะ พี่น้องเอ้ย
ก็ขอขอบคุณขอบใจทาง FC เพิ่นเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อที่ฝากเงินให้น้องฝนที่
ตบมือพร้อม
ขอบใจหลายๆ อยู่ให้อยู่ดีมีแฮง ขายเครื่องก็ให้ร่ำๆ ให้รวย
โดย เพิ่นขายเครื่องบ่
โดย ร้านของตัวเอง
อ๋อ
ว่าเพิ่นบ่
แม่น ก็คือว่าทั้งน้องก็ฮู้
โดย
ดีอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่า
เพิ่นได้คุยกันแล้ว
เพิ่นได้คุยกันแล้วคุยกันทุกมื้อบ่
โดย โดย
เพิ่นขายเครื่องเกี่ยวกับหยัง
เป็นร้านอาหาร
เป็นร้านอาหารเพิ่นเป็นเจ้าของร้าน
โดย อาหารตามสั่งกลางเว้นตามสั่งกลางคืนแบบร้านเหล้าร้านเบียร์นี่แหละ
โอ
เพิ่นว่า
โดย้ บัดนี้แหละถ้าว่า เพิ่นก็ได้เว้าอยู่ว่าเวลาว่างแล้วสิมาเอาน้องว่าไปกวดอยู่พุ่น
เว้า เมื่อคืนเนี่ยเพิ่นก็เว้ากับยายคุยกับยายเอง
โอ้ ได้ยายว่าได้ใด
แต่ ยายเลยคุยเรื่องลิ้นไปนี่แหละแต่เรื่องนั้นเพิ่นยังบ่ได้คุยเพิ่นยังบ่ได้เว้า
ยัน
อ๋อเรื่อง
แบบว่าอยากเอาน้องไปกวดอยู่พูดฟังนั่นน่ะนะ
สิมูกได้เนาะ
โอ้
คือว่า ได้ คุยกับเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
พ่อแม่ก็ได้คุยนำแล้ว
แต่คุยแต่กับยายเมื่อคืน
คุยกับยาย
กับยายเพิ่นเนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องที่เอาว่าสิเอาน้องไปกวดพุ่นยายเพิ่นตกลงบ่
เรื่องนี้เพิ่นยังบ่ได้เว้า ทางเพิ่นนั่นก็ได้
มีแต่เพิ่นแบบว่าส่งเงินมาให้เพื่อเฮาไปกวดไปหยังนี่บ่
โดย
มาให้น้องเพื่อไปรักษา
ไปกวดเบื้องต้นก่อน
แม่น
ไปกวดไปเอายามาเติม กินเนาะ
เพราะว่า ได้ยินข่าวว่าเพิ่นน่ะสิมาอยู่เนาะ
โดย
ภายในเดือนนี้บ่
เพิ่นว่า ลูกน้องกลับบ้านแล้วเพิ่นว่าสิปิดร้านแล้วสิมา
โอ้แบบว่าลูกน้อง
เอาลูกน้องว่าสงกรานต์
พักสงกรานต์ ว่าซั่นซะเนาะ
อันยังบ่โดดแน่นี่นะ
แม่น
ปีใหม่สงกรานต์ยังอีก4-5มื้อ
แม่น
อ๋อเฮงไวบัดนี้
เอ้าก็แม่น
เอ้ามื้อนี้วันที่5เนาะ
โอ้เลย
สิหายเด้
ยังประมาณอีก4-5มื้อ
สิหามื้อนี่แหละก็
อีกบ่โดนเพิ่นอาจสิมาเนาะ
ปิดลิ้น
โดย
โดยมาเห็นตัวจริงเลยบัดนี้
โดย
เพิ่นสิมาลิ้นสงกรานต์ร่วมนะเนาะ
แต่ว่าเห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะ
โดย
เพิ่นสิมาลิ้นสงกรานต์นำ
โดย
เป็นจังได๋รู้สึก ตื่นเต้นอยู่ว่าเพิ่นสิมาหา
ก็คือตื่นเต้น เพิ่นก็อยากมาไวนี่เพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นก็อยากมาเห็นน้องคือกัน
โดย
แบบว่าเป็นห่วงเป็นหยังเนาะ
โดย
โทรคู่เช้าคู่แลงบ่
โดย
โท
โทรไปเฮ็ดหน้ากันบ่
โดยผู้เห็นหน้าโลด
อ๋อ
หวานแววเย้ <laughs> เนาะ แต่ว่า
น้องอันเคยคิดอยู่ว่าสมมุติว่าเพิ่นมาปึ๊บแล้วเพิ่นสิรับกับสภาพครอบครัวเฮาได้บ่เพิ่นได้บอกเพิ่นบ่
เพิ่นว่ารับได้บ่เป็นหยังเพิ่นว่าบ่มีปัญหาหยังเลยเพิ่นว่า
บอกว่า รับได้น่ะคือว่ารับน้องได้บ่หรือว่ารับครอบครัวพ่อแม่เอ้ยน้องสิ
รับได้เบิดเพิ่นว่า
รับได้เบิด
โดย
หากเว้าง่ายๆคือว่าเพิ่นว่าสมมุติว่าได้เอากับน้องนี่คือสิบ่ได้อยู่บ้านเฮาดอกเนาะ
โดย
แปลว่าครูนี่นี่มั่นคงแน่นี่
แม่นก็คือว่าเพิ่
ลุงใหญ่
แม่นอยู่
นรับได้ก็เพิ่นสิเอาน้องนี่ไป ดูแลอยู่พุ่น
โดย
เอาน้องไปเบิ่งไปแย่งอยู่พุ่นแล้วก็ทั้ง
ลูก
พ่อทั้งแม่นี่เพิ่นก็สิเบิ่งแย่งคือกัน
โดย
ก็คือว่ารับได้เบิด
แต่ว่าทางน้องก็สิไปนำเพิ่น
โดยว่า
ข้างนอกก็พร้อมอยู่เนาะ
พ่อ
โดยเพิ่นว่าจะเอาไปรักษาทางนั้น
ครับ
โอ
นั่นน่ะ
กับ
้
เพิ่นเอาไปรักษา
บ่ไปก็จักสิอยู่ได้ใดเนาะ
แบบว่าเอาไป
ไปเบิ่งไปแย่งหั่นแหละ
เบิ่งไปแย่งไปรักษาดูแลพยาธิแน่เวลาอันนั้นก็น้องอยากมาเยี่ยมยามบ้านก็มาเนาะ
โดย
อันว่าลูกมันนี่ซะ
แต่งเลี้ยงเพิ่นว่าค่าเลี้ยงก็เพิ่นว่าสิพามา
อ๋อค่าเรียกเพิ่นก็สิส่ง
แบบ
อืม
ลูกนี่ ถ้าว่าทั้งนี้บ่อยากให้เอาไปกับเพิ่นสิส่งค่า
โดย
นมมาให้
โดยเพิ่นว่าสิฝากมาให้
โดย
โอ้ยให้เป็นจริงเนี่ยก็เนาะ
โดย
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 ให้บุญน้องฮอดเนี่ยกว่าแบบว่าไปหนึ่งมาเนี่ยก็เพิ่นสิเอาไปแบบฮัก
แม่นแม่น
เป็นลูกเป็นเมียว่าซั่นนะเนาะแล้วก็เป็นไปรักษาน้องนํ
แม่น
โดย
แล้วก็มีเวียกเฮ็ดงานทำให้น้องอีกเนาะแล้ว
โดย
โดย
ก็ส่งยืนทางครอบครัวพ่อแม่ทางนี้อีกเนาะ
โดย
ให้เป็นบุญให้บุญน้องถึงแล้วก็
แม่น
เนาะขอให้น้องสมหวังกับความฮักครั้งนี้เนาะเพราะว่าทางน้องนี่ก็สิได้ดีขึ้น
โดย
แล้วก็สิได้หาจากพยาธิอันที่น้องเป็นนี่สิ
แม่น
แม่น
มีเงินรักษา
โดย
คืออยู่บ้านเฮานี่มันก็บ่มีเนาะ
บ่มีแล้วมีแต่
แม่น คือน้องนี่ก็บ่มีเงินไปรักษาแต่ว่าเพิ่นฝากมานี่ก็
เพิ่นก็ บ่มีเงิน จักอันใดอันยาว่าซั่นซะ
บ่จักสิใช้นำครอบครัวแน่เนาะบ่จักสิ
<laughs>
โดย
เอาไปรักษาตัวเองนี่มันก็
มันก็ยาก
แม่น
บ่เพียงพอว่าซั่นซะ
แม่นถ้าว่าเพิ่นมาคือถ้าเพิ่นมาแบบเพิ่นเว้าเนี่ยก็
นะ
อืม
สาธุเนาะ
โดย
เป็นบุญของเฮา
แบบถ้าเพิ่นมานี่เพิ่นก็สิขอปุ๊บเลยบ่หรือว่าจังไง
ซั่นซะ
บ่เพิ่นก็ยังบ่พร้อมแบบว่าน้องข้อยว่าสิหาเงินก่อนนะเพิ่นว่าหาเงินก่อนจั่งว่ากันใหม่เพิ่นว่า
โอ
ทางเพิ่นก็บ่พร้อมทางน้องก็ยังบ่พร้อม
้
โอ
โดย
้
สู่คนสู่บ่พร้อมแต่ว่าทางทิศทางที่ว่าเพิ่นสิมานี่เพิ่นสิเอาน้องไปรักษา
เอาไปรักษาก่อน้
โอ โดยโดยโดย เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเอาไปเป็นลูกเป็น
แต่ว่า
เอาน้องไปรักษาก่อนเลยไปอยู่น้ำเพิ่นแบบเป็นคนงานเป็นหยังนี่บ่
เมียเนาะ
โดยเพิ่นว่าสิเอาเฮ็ด้ไปเฮ็ดงานนำ
โอ แบบเฮ็ดห้านแบบน้ำเพิ่นไปเฮ็ดงานของเพิ่น
โดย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 
โอ
ว่าซั่นจ้ะเนาะ
้
แม่น
ขอโทษนำเด้อพี่น้อง
โดย
ครับว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็เนาะ
แม่น
ก็คือว่าทาง เดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นกำลังคบกันอยู่
แม่นกำลังคบ
หาแต่ว่าทางนั่นก็ยังบ่พร้อมที่ว่าจะเว้าเรื่องตกแต่งห้องขอ
ตกแต่ง
แม่น
เนาะก็มีแต่ว่ามาเอาน้องนี่เบื้องต้นนี่ก็คือว่าเอา
โดย
ไปรักษา
น้องไปรักษาก่อน
โดย
โดย
โอ
แบบนี้นะเพิ่นแบบว่าเพิ่น้มักฮักอยู่แต่ว่าต้องรอให้พยาธิน้องนี่หายขาดก่อน
โอ
จากเว้ากันเรื่องนั้น้
เรื่อง
โดย
นั่นน่ะว่ากันทีหลัง โอ
โดย
แม่น
อันนี้น่ะ
แม่น
้
ต้องเว้าเรื่องพยาธิก่อนเพิ่นว่า
โอ้
อื
โดยเนี่ยใดใดก็ให้น้องแข็งแรงก่อน
ม
แม่นให้
เนาะ
เบิ่งกันไปก่อน
น้องแข็งแรงร่างกาย ฟื้นฟูก่อนว่าซั่นซะเนาะจังสิได้
จังเว้ากันอีกเทื่อนึง
เว้าเรื่องที่ว่าการสู่ขอแบบตามฮีตของประเพณีเนาะ โอ้ย
ก็ดีอกดีใจนำถ้าว่าเพิ่นมากันเนาะ
แม่น
ว่าทางบ้านเฮาก็คือว่าเด้อพี่น้องเนาะ จับหน้าวิดหลังอยู่เชื่อรักกันได้สิหาเงินใส่ไปกวด
อืม
ไปกินยา
แม่น
อย่างเนาะ
โอ้จักสิซื้อนมให้ลูก
วันนี้ชื่อหันชื่อนี่
เลี้ยงลูกอีกเนาะ
แน่
หลายสิ่งหลายอย่าง
หลายสิ่ง
ถ้าว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยแบบนั้นก็สาธุเนาะ
แม่น
โดย
ก็เป็นบุญของเฮาเนาะ
ก็ยินดีกับน้องเพิ่น
โดย
โดย
ก็คือว่าตอนนี้แหละเพิ่นก็ได้ ฝากเงินมาให้น้องไปต่อยาเนาะ
แม่น แบบความฮักก็แม่นความ
สงสารก็แม่น
ห่วงใยก็แม่นความสงสาร อยู่นำกันเบิดเนาะว่าง่ายๆ โดย
โดย
ถ้าว่า คือถ้าว่าเพิ่น เว้าหั่นแหละถ้าว่าสิเอาปุ๊บเรื่องก็เป็นห่วงทางพยา
โดย
เบื้องต้นก็ต้องรักษาก่อน
รักษาก่อน
ต้องแข็งแรง
ให้ดีก่อนว่าซั่นซะ
โดยเพิ่นว่าให้ดีก่อน
จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
มื้อนี้คือว่าน้องสิไปเลยบ่นี่
คือว่า
ไปกวดเลย
แม่นน้องว่าสิไปเลย
ไปกวดบ่หรือว่าไปเอายา
ไปกวดแล้วไปต่อยาเลย ยาเบิดประมาณ4-5มื้อนี่แหละ
อืม
อ๋อ
เป็นจังไดอาการแท้
ก็ดีขึ้นแน่
ตอนกินยาน่ะดีอยู่
ตอนกินยา
โดย
บัดนี้พอบดยาแล้วก็เริ่มเจ็บอีกบ่
โดยออกร้อนออกร้น
โอ
อืม้ ออกร้อนออกร้น
โดย
ไปแต่เก่านั้นได้ซักไป
แต่เจ้า
บ่ได้ซักเงินบ่หลายเงิน1,000
เออ
แต่เก่านั้นซักทั้งซักทั้งกินแล้วก็ไข่
อืม คัน เออคันซักน่ะเบิดหลายกว่าหั่นบ่
เบิดหลายกว่าหั้น
พอเขากวดนำเด้
อืม
เออทั้งกวดทั้งซักแล้วก็เพิ่นวางยาให้ เออบัดไปนี่เงินเฮาบ่พอก็
เงิน 1,000ทั้งกวดเพิ่นก็เอาแต่ยาเม็ดให้
ก็อันนี้ก็เฮาก็เอาอิงตามเงินเฮาพอเนาะ
เออ
โดย
โดย พอส่ำใดก็เอาส่ำนั้นยาเพิ่นให้มาจักมื้อ
ตามเงินเฮา
เพิ่นให้ประมาณ หลายมื้อ
ฮอดบ่10 มื้อ
ห้ามื้อบ่คือสามมื้อ
ลางมื้อก็ห้าหก
เออ
เพิ่นให้ก็
โดย
บัดนี้เงินประมาณเท่าใดที่ว่าเพิ่นวางยาให้แต่ละเทื่อนะ เทื่อเที่ยว
หาก็ไปจนไปรุ่นแล้วตะกี้นั่นเช้าแล้วแล้วพอกินบ่ขลำกินเหล้ากินเบียร์บ่ให้กินบ่ให้กิน
บ่ อ๋อ
โอ้คลำเอาแล้วเนาะ
จะต้องคลำเอาเด้อบัดนี้เด้อเพราะว่า
แต่ว่ามันเป็นเวียกเป็นงานไปนะเนาะไปน้ำมูน้ำพวกก็กิน
ไปน้ำมันต์พวกเราบ่กินเฮาบ่ให้กินมันก็มันแน่ว่าเฮาบ่ได้ไปน้ำมันเนาะ
เอา
เฮาก็ต้องแบบว่า
เฮาบอกให้ขลำ
อดเอาบัดนี้น่ะต้องคลำไว้ก่อน
แม่นตัวนี้มันต้องคลำเหล้าเบียร์ตัวนี้เนาะ
เหล้าเบียร์แนวอยู่แนวกินมันยังว่าบ่สำคัญปานใด
หนึ่งมากับเผ็ดเนาะก็อย่างนั้นแน่
เผ็ดกับเค็ม
เออเผ็ดกับเค็ม
มาซักอยากให้ไปกินไป
อืม
อืม
กับเครื่องดอง
นี่นะ
อืม
มันกระปุ่นกับปาก
เดี๋ยวเย็นในร้านนี้หน่อยหนึ่ง
แม่นของดอง
เอาน้ำสาวไว้
อย่าให้หลานกินได้น้ำเย็นนะ
เป็นหวัดอยู่แล้วนะ
เป็นหวัดเป็นไอบ่เอาน้ำอุผูมาให้มันกิน
เป็นหวัดอยู่เด้อ
เอาน้ำสาวไป
หมูย่อยอยู่
ลูกย่อยไปนะก็ได้บ้านก็ซื้อยามาให้
อ่า
กินนะมาพี่ลูกมาพี่
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
แม่น
มาพี่ลูกละ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ลูกก็
ไปตัก
บ่สบายแน่แม่ก็บ่สบายจักสิว่าจั่งใดเนาะ
<laughs>
อ่า ทางน้องน้ำฝนเพิ่นก็โอ
มื้อนี้สิ
มีผู้
้
เข้าไปกวดในเมืองพุ่นแล้วบ่
สบายแล้วหาก็ไปซื้อน่ะก็ไปกวด
ซิโนพุ่นบ่
อืม
สนามไซ
โอ้สนามไซผู้ออกไปผู้ทางเดียวกัน
สนามไซ
เออพี่มากินน้ำ
ก็ทางเฮาจะไปพุ่นแหละ
โอ
เช้าพี่ลูกมากินน้ำเช้าพี่
้
เออ
ไปเอากินน้ำเออเพิ่นอยากกินน้ำเย็น
พี่มากินพี่ลูกละพี่
เพิ่นอยากกิน
แต่แม่ใหญ่เพิ่นบ่
น้ำละให้นะ
น้ำเย็น
ให้กิน
พี่มากินพี่ลูกละ
เพิ่นเป็นหวัด
แม่นแม่นแม่น
ยังเป็นหวัดอยู่เนาะ
อืมอืม
เพราะว่าไข้เด้บ่สบายก็บ่ให้กินน้ำเย็น
อืม แม่
แม่นๆ
โอ
แม่น้
ย พี่น้องเนาะ แต่มาเป็นกำลังใจให้น้อง
โดย
นั่นเนาะ
โดยสู้ๆต่อไปเนาะ
มีแต่ว่า ติดตามเรื่อง
โดย
ว่า
ราวข่าวๆของน้องนพลต่อไป
เฮาก็
แม่นทางเฮาก็มาอัปเดต
แม่น เฮาก็สิได้มาอัปเดตอาการของน้องเพิ่นเรื่อย
แม่นพอดีขึ้นถ้าเฮาบ่เข้ามาอัปเดตนี่ก็ทางเพิ่นก็จะบ่ฮู้เนาะเ
โดย
ๆแม่น
พราะว่าเพิ่นก็ให้เฮาติดตามเบิ่งว่าอาการน้องจังใด
โดย
บางเทื่อมี FC ทางอื่นอยากเข้ามาสมทบค่าหืดค่ายาน้องเนาะ
อยากมาช่วยเหลือน้องนำ
แม่นอันนี้หากก็เข้ามาแต่ผู้เดียวนี่แม่นบ่
แม่น
โดย
หากก็เข้ามาแต่ผู้เดียวนี่บางเทื่อเพิ่นก็สิขาดๆเขินๆแน่บ่ทันว่าซั่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็ผู้เดียวนึงมาเพิ่นก็เฮ็ดล่าเหตุการณ์คือกันเนาะเ
แม่น
โดย
พิ่นก็เฮ็ดค้าขายกินกับไร
อืม
มันนี่แหละทั้งว่าเฮามาถ่ายซี่บางเทื่อมีแบบว่าผู้ดูสงสารทั้งครอบครัวน้องนี่เนาะอยากส่งอยากยื่นสมทบซอยกันผู้
โดย
โดย
เล็กๆน้อยๆอย่างค่าหืดค่ายาหรือว่าค่าอยู่ค่ากินในครอบครัวน้องน้ำผลเพิ่นนี่เนาะก็คือว่าน้องก็ได้รับภาระก็คือว่าเลี้ยงลูกเดียว
แม่น
แม่นครอบครัวน้องเพิ่น
แล้วก็อยู่กับยายอีก
อยู่เบิ่งดูแลยายอีก
โดย
เอ้าบัดเจ้าคันว่าเจ้าไป รักษาอยู่พุ่น
ไปสิอยู่ยายเห็นติ
ยายสิอยู่กับไผซะ
น้ำน้องนี่แหละ
โอ
น้
้
องเราผู้นั้น
น้องสาวเจ้าก็อยู่นำ
โดย
หนึ่งมามันก็เฮาก็บ่ได้ไปแล้วมันจำเป็นไม่ใช่จ้ะเนาะ
อืม แม่นแม่น
เฮาต้องไปรักษาเฮาแข็งแรงก่อน
โดย
ถ้าเฮาอยู่ไปซี่ก็อาการเฮาอาจสิทรุดหนักไปได้เนาะเพราะว่าหนึ่งมาเฮาบ่ได้รักษาสองมานี่เฮาก็สิอยู่กับแบบ
แม่น แบบ
ความทุกข์ความยากนั่นนะเนาะเฮาหาอยู่หากิน
โดย
รักษาอยู่แต่ว่ารักษาแบบบ่ต่อเนื่อง
ไป บ่ต่อเนื่อง
แบบยาเบิดเป็น4-5มื้อคือน้องเว้ามื้อนี้แหละเนาะ
โดย
จังสิ
มันก็
ไปอีก
มันกินยา บ่ต่อเนื่องหมอเพิ่นได้สั่งเนาะหมอบอกว่าให้กินยาเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนต่อเนื่องก็คือว่าเฮาก็บ่มีเงินไปเอาว่าซั่นนี่นะ
โดย
มันก็เลยเป็นขาดเนาะกินยาบ่ทันกันอาการน้องก็กำเริบขึ้นอีก
แม่น
ก็คือว่าแหละเนาะ
สิได้น้องเพิ่นจึงจ่อยผอมเนาะ
น้องก็ จับหน้าบิดหลังหาเงินนำก็บ่ทัน
บ่มี สีสันเลย
ก็ขอขอบมกขอบใจทางอันผู้ที่เพิ่นช่วยนี่เนาะ
เป็นพะยะพะเยา โอ้
โดย
เพิ่นก็
ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนำ
แม
อ้าย่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
น เพิ่นได้ส่งได้ยื่น
ที่ ส่งเงินมาช่วยเหลือทาง น้องน้ำฝนค่าหืดค่ายาเนาะ
โดย
โดยก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะ
แม่น
ไปทางใดก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยเนาะ โดย
ค้าขายก็ให้ร่ำให้รวยเนาะให้มีกำไร
ค้าขายง่ายมือก็ขอให้ ร่ำให้รวย
แม่นที่เพิ่น
ขอให้ ทานเงินก็ขอให้ได้เงินทานทองก็ขอให้ได้ทองเด้อ
อีดูสงสารทางครอบครัวน้องน้ำฝนเพิ่น
โดย โดย
ทางเฮาก็ต่างหน้าเนาะ
แม่นทางสะแก้วก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้ กับทีมงานคือเก่าเนาะ
แม่น แม่น
โดย
โดย
จะอัปเดตเรื่องราวข่าวๆนำผลไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
แม่นว่าอากาศน้อง
แม่น
ดีขึ้นเนาะ
แล้วก็สิได้มาอัปเดตอยู่เรื่อยๆถ้าว่าแบบว่า
ระยะได้
ได้ผ่านมาทางนี้ก็ได้แวะน้องเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
คือว่าถ้า
ก็ บางทีเฮาก็ บ่ได้มาเทื่อน้องเพิ่นบ่สบายเฮาก็แบบบ่กล้ามาแน่ ย่านแบบว่าน้องเพิ่นนั่งเฮิงย่านเพิ่นเมื่อย
แม่น
เนาะ
แม่นคือจังเส้นมานี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
ก็ทาง ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้โอนเงินมาทางสาวแก้ว มาให้น้องน้ำฝนเป็นค่าอยู่ค่ายา
โดย
ว่าเฮาก็เข้ามาปึ๊บก็สิ มอบให้ปั๊บก็สิเมื่อปั๊บมันก็สิบ่แม่นเนาะเฮาก็
แม่น
แม่น
ต้อง
ต้องได้
เก็บหลักฐานหรือว่าถ่ายคลิปที่ไปให้เพิ่นเบิ่ง
สำหรับเพิ่นสิว่าเอ้าบ่ฮอดน้องเพิ่นได้ว่าแล้วเนาะ
ว่าซั่น เนาะทางเฮาก็ขออนุญาตบัดคำทางน้องเพิ่นแล้วก็ขอถ่ายคลิปจัก10กว่านาทีพี่น้องเนาะ
โดย
แม่น
เพื่อว่าทางเฮาก็ คือว่าฮู้ๆกันแหละเนาะทางเฮาก็เฮ็ด YouTube พี่น้องเนาะถึงว่าเฮาถ่ายไปก็เพิ่นเข้าไปเบิ่ง
โดย
ขอขอบมกขอบใจที่บ่ข้ามโฆษณาของทางทีมงานเฮาเนาะ
โดย
ที่บ่ข้ามโฆษณาก็เพื่อเป็นน้ำหมกน้ำมันค่าน้ำหมกน้ำมันเฮาได้มาเลยพี่น้องเนาะเฮาก็บ่มีก็คือว่าแหละก่อนจะได้มาก็ขายข้าวขายน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็สิเว้าหลอดๆนั่นแหละ
โอ้ยลุงใหญ่เอ้ย เจ้าคือเว้าหล่อนแท้ลุงใหญ่บ่
ความจริง
เยอะ
โอ้ยเอาความจริงมาเว้าเลยนี่
บ่เฮาเอาความจริงมาเว้าจะได้เพิ่นสิว่าเอาน้องบ่สบายอยู่คือพากันนั่งถ่ายน้องอยู่ซั่นเนาะเฮาก็สิถ่ายแบบว่าอัปเดตแล้วก็ให้แบบว่าเพิ่นมาเบิ่งเฮาก็
โอ้ย
มีค่าขนมค่าน้ำมันมาหาน้องเพิ่นนี่เนาะ
แม่น
จะได้เพราะว่าเฮาสิมานั่งถ่ายน้องอยู่น้องเจ็บน้องเป็นก็สิมานั่งถ่ายอยู่เพราะว่านะ
โดย โดยโดยโดย
เฮาก็อยากบอกแจ้งๆคือจักซี่เลย
มีโอ้ยลุงใหญ่เอาความจริงมาเว้าพี่น้องเอ้ย
เอาความจริงมาเว้าเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
จังซั่นก็เข้ามาเบิ่งก็เฮาก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ข้ามบ่ <laughs> ไปข้ามก็ขอบมกขอบใจคือกัน
โดยโดย
ยังเข้ามาเบิ่งอยู่เด้เนาะ
โดย แม่นอ่ะทางใดเฮาก็สิบ่รบกวนเวลาน้องเนาะ
ก็สิ บ่รบกวนน้องแล้วเพอน้องก็สิไป
ได้โจไว้
โดยน้อง
แล้วเนาะ
ส่ำนี้ก่อน
เพิ่นก็สิได้ไป ต่อยาเลยเนาะ
โดยโดย
แม่นก็ให้น้องไปกวดไปกาขอให้น้อง
โดย อันเนาะ
หายจากพยาธินี่เนาะให้อยู่ดีมีแฮง
โดยขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อขอให้หายไวๆเนาะโดยโดย
ให้ ช่วงเช้าไวๆ สุดท้ายนี่ก็ทางเฮาก็ขอมกขอบใจ
อ่ะ
FC เข้ามาเบิ่งมาชมคือลุงใหญ่เว้าได้เนาะขอมกขอบใจหลายที่บ่ข้ามโฆษณาเฮา
เอาขามเรื่อยแท้โฆษณานะ
สุดท้ายนี่ก็ สุดท้ายนี่ก็
อ่ะสบายด
ขอกล่าวว่าสบาย
อ่ะสบายดีเด้
ีสบายดี
ด
อ
นะ
ี
โดย